Welcome to SKsinee Channel สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง SKsinee Channel นะคะ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดนะทุกคน แต่วันนี้นะคะ เราจะมาบอกพิกัดนะคะที่โหลดของเสริม CC Mod ของเกมนะคะ ในหน้า CAS นั่นเองก็คือพวกเสื้อผ้าหน้าผมทรงผม Make Up อะไรแบบนี้เนาะทุกคน โอเคค่ะ เราก็คิดว่าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเคยเห็นครีเอเตอร์แต่ละท่านที่เราอาจจะนำมาแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักแล้วก็ไม่รู้ว่าจะโหลดจากไหนก็เดี๋ยวเราตามไปดาวน์โหลดพร้อม ๆ กันนะคะ ส่วนลิงก์นะคะเราก็จะลงใต้คลิปชั่นด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นกดเข้าไปในเพจของเรานะคะ Facebook Fanpage นะทุกคนแล้วเราก็จะมีลิงก์ให้ทุกคนเลยนะคะ ก็ไป enjoy ไปคลิกไปช้อปปิ้งกันได้แบบว่าสนุกสนานนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปเริ่มโหลดกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของการสร้างตัวละครเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรกับซิมนะคะ แค่ปรับรูปร่างน้องแล้วก็ปรับแบบว่าโครงหน้านิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เพราะว่าวันนี้เราจะมาแนะนำแบบว่า CC Mod เสริมใช่ไหมทุกคน ก็คือครีเอเตอร์ที่เราหยิบยกมาเนี่ย ก็คือเป็นครีเอเตอร์ที่เรารู้สึกว่าเราแบบว่าผลงานของเขาเนี่ยเราชื่นชอบผลงานของเขาโดยส่วนตัวนะคะ แล้วก็คือเวลาที่เราเข้าไปเพจเขาเนี่ยคือ CC ของเขาเนี่ยมีให้โหลดเยอะมาก แล้วคือเราสามารถแบบว่าอยู่หน้าเพจเขาได้ทั้งวันอะไรแบบนี้นะคะ คือเราอาจจะมี CC ของเขาในเกมนะคะ บางครีเอเตอร์แต่เราไม่ได้หยิบมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่ชื่นชอบผลงานของเขานะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเอามาได้หมดจริงๆทุกคน เพราะว่ามันมีเยอะมากๆนะคะ เยอะแบบ เยอะมากๆอะทุกคน ก็นั่นแหละเราก็จะคัดมาคนที่เราแบบรู้สึกว่า ผลงานของเขาแล้วก็ CC ของเขามันมีแบบว่าจุใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราสามารถเข้าไปหน้าเพจเขาแล้วเราแบบอยู่ได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะขึ้นชื่อครีเอเตอร์แต่ละท่านให้แบบว่าตรงหน้าจอแล้วก็จะทิ้งลิงก์ให้เนาะทุกคน เพราะว่า คือแบบว่าถ้าจะให้เราแบบว่าหยิบครีเอเตอร์ท่านไหนขึ้นมาทุกคนแล้วแบบว่าหยิบของเสริมเขาเข้ามาเสริมด้วยภาพเป็นภาพประกอบอะไรเงี้ย คือบางทีเราก็จำไม่ได้นะคะว่ามันเป็นของใครอะไรเงี้ย เราก็จะแบบว่าเราจะจัดไปแต่ละหมวดหมู่แล้วก็จะขึ้นชื่อครีเอเตอร์ให้เลยนะคะ แล้วเราก็จะแบบหยิบยกภาพมาให้ทุกคนดู แต่อาจจะแบบว่ามันอาจจะไม่สอดคล้องกันนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเราก็จำไม่ได้นะคะ ขอแบบสาบานเลยว่าเราก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นของครีเอเตอร์ท่านไหนบ้าง แต่เราก็จะพยายามนะคะ แบบถ้าคลิปนี้แบบว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ก็คือแบบมือใหม่มากๆ ก็แบบพยายามพยายามแบบพยายามมากๆแล้วนะคะ คือสำหรับสาย skin เนี่ยเราก็จะแบบว่ามีครีเอเตอร์อยู่แบบว่า2ท่านหลักๆที่เราแบบชื่นชอบนะคุณนอร์เทนแล้วก็ของ S Club นั่นเองนะคะ ก็แบบเนี่ยค่ะ อันนี้ของคุณ MM Sim อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า eyelashes ใช่ไหมคะ ก็คือแบบขนตาปลอมนั่นเองนะคะ แต่เราพูดถึงเรื่องของ skin color ใช่ไหม ของคุณนอตเทิลเนี่ยเขาก็จะมีเห็นไหมคะ การไฮไลท์จมูกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราสีผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนก็ไปตามดาวน์โหลดได้เนาะเราก็แบบอธิบายไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วแล้วซิมของเราสวยแบบสวยขึ้นมากนั่นคือของคุณ S Club นั่นเองเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนกดครั้งเดียวคือเหมือน magic คือหน้าอยู่ดีๆหน้าซิมก็เปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนแบบสวยขึ้นแบบเหมือนแบบ magic ทันตาดูสิคะ แต่ละ skin color ทำให้หน้าตาของน้องดูแบบเปลี่ยนไปดูสิคะเนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนไปแบบเยอะมากเปลี่ยนไปแบบว่าเป็นคนละคนนะคะทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยคือแบบอยู่ดีๆน้องก็แบบสวยขึ้นมาเลยโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอันเนี้ยคือก่อนที่แอมจะทำอะไรคือจะไป skin color ก่อนเลยก็คือแบบพอรู้ว่าน้องสไตล์ไหนแล้วเราก็แบบปรับนิดหน่อยน้องก็คือสวยขึ้นนะทุกคนแบบสวยขึ้นเลยอ่ะ ต่อไปที่อ้ำจะทำในเกมก็คือการแต่งทรงผม อันนี้ก็คือ creator ที่เราชื่นชอบนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เราก็จะขึ้นภาพให้เนาะ คือเราไม่สามารถจะบอกได้ทีละคนว่าทรงผมนี้เป็นของคนนี้ ทรงผมนี้เป็นของคนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือมันเยอะมากๆ ทุกคนมันจำไม่ได้ ก็นั่นแหละจะยกชื่อ creator ขึ้นมาให้ทุกคนดูแล้วก็ให้แบบว่าเห็นภาพไปด้วยกันนะคะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นของคุณแบบว่าของคุณ S Club นะคะ เนี่ย คือมันมีหลายทรงให้เราเลือกมากๆทุกคน ก็คือเนี่ยเห็นไหมมันเยอะมากๆจนเราบอกไม่ถูกว่ามันเป็นของ creator ท่านไหนกันแน่นะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราก็ขึ้นชื่อแล้วก็ลงลิงก์ใต้คลิปให้ทุกคนไปตามดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะดูสิคะ อันนี้อ้ำไม่ได้ใช้ Reshade นะทุกคนก็เป็นสีภาพจริงๆในเกมเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมเรายังไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลย ปรับแค่ skin color แล้วก็มาทรงผมเลยทุกคน แล้วก็คือซิมก็คือสวยไปเลยอะสวยแบบสวยไปเลยงงมาก แค่มี skin color ก็คือสวยแล้วเหรอ สวยแบบสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นของคุณ Sim Trouble นะทุกคนก็ไปตามดาวน์โหลดมาได้นะคะ เขามีแบบว่าให้โหลดเยอะมากดูสิคะ แบบเยอะมากๆ แบบจุใจเลยนะคะ ส่วนทรงผมผู้ชายก็มีนะทุกคนแต่ว่าจะให้น้องใช้เหรอ อยู่ดีๆก็เป็นทอม <laughs> อยู่ดีๆก็ให้น้องเป็นผู้ชายไปเลย จะทำไมเนาะ นี่นะคะ เห็นไหม ก็จะมีแบบว่าทรงผมให้เราแบบว่าดาวน์โหลดเยอะมากของคุณ Night Crawler อ่านชื่อเขาถูกไหม ก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ นี่ เนาะคือแบบมันมีให้ เยอะมากเราก็แบบ กลัวพูดชื่อแบบเนี้ยพอคลิกภาพของ creator ท่านไหนไปแล้วเราแบบกลัวเราพูดชื่อเขาผิดเพราะเราก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นของ creator ท่านนั้นไหมแต่ว่านั่นแหละทุกคนเราก็ขึ้นชื่อให้ตรงนี้เนาะ ก็ที่เราแบบดาวน์โหลดมานะคะทุกคนก็ไปตามดาวน์โหลดกันได้เนาะอันนี้เนี่ยค่ะของคุณ Nightcrawler ก็สวยแบบหลายท่านเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะมันสวยแบบสวยมากๆด้วยสิคะอันนี้ซิมเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่แบบว่ามีทรงผม skin แล้วก็ทรงผมจบปิ๊งของคุณ Wings Hair อะไรเงี้ยแต่ไม่มั่นใจว่าเราพูดถูกไหมว่านี่คือของคุณ S Club หรือ Wings Hair หรือเขาเป็นคนคนเดียวกันไม่รู้ทุกคน <laughs> ตอนนี้ไม่มั่นใจตัวเองแล้วค่ะว่าเราพูดถูกหรือเปล่างงแล้วนะ งงแล้วนะคะ ช่วยด้วยค่ะ ต่อมานะคะของสาย Make Up นะคะจริงๆเราก็แบบว่า มีหลายท่านเลยนะทุกคนของสาย Make Up แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เนี่ยค่ะ จะขึ้นชื่อ creator ของสาย Make Up ของ4ท่านนี้นะคะที่เราชื่นชอบคือแบบถ้าแบบเยอะจริงๆอ่ะก็น่าจะเป็นของคุณ ปันบันซิมแล้วก็คุณลีนซิมคุณ S Club แล้วก็คุณก็ pose me ก็ pose me ไม่รู้อ่านชื่อเขาถูกไหมก็ยังไงก็เนี่ยแหละทุกคนเดี๋ยวขึ้นภาพให้ทุกคนดูเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ลิปสติกใช่ไหมคะลิปสติกแบบว่าดูสิคะมันแบบสวยมากอะทุกคน เนี่ย คือเราสามารถแบบว่า นั่งดาวน์โหลดได้ทั้งวันอะ จะดาวน์โหลดอะไรดีมันมีให้โหลดเยอะมากทุกคน หรือแม้แต่ contact lens อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยมันเปลี่ยนแบบว่าทำให้ซิมดูแบบ สวยขึ้นทันตานะของคุณบันบันซิมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ดูสิคะ มันสวยมากๆเลยเราก็คือนั่งเลือกทั้งวันแต่งซิมก็คือแต่งทั้งวันมีอยู่จริงนะคะ ของคุณ S Club เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้เนาะก็ไปตามดาวน์โหลดกันได้นะคะแอมอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะของคุณก็โพสนะคะ เห็นไหมคะก็จะไฮไลท์จมูกไฮไลท์ดั้งของ S Club ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนโอเคก็ เนี่ยค่ะไปตาม ดาวน์โหลดกันได้หรือจะปรับสีข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะคะถ้ารู้สึกว่าแก้มน้องมันดูแดงดูไอ้นี่ไปเนาะทุกคนขนตาก็จะเป็นของคุณ MM Sim หรือคุณ Norton หรือแม้แต่ของคุณ Twister Cat เราอ่านชื่อเขาถูกไหมเนี่ยแนวสายฝอ สายฝอสายใจ นะคะ หรือของคุณ MM Sim ก็จะแบบประมาณนี้ เห็นไหมคะ มันสวยมากๆ แล้วก็ถ้าเป็นอายไลเนอร์ก็อย่างที่บอกของคุณ S Club หรือของคุณ Copose May นั่นแหละทุกคนก็คือ creator ของด้าน Make Up อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่ามี Make Up ของ creator ของสาย Make Up ก็จะมีผสมแบบกันไปนะคะ Eyeliner Eyeshadows นะคะ Eyebrow Lipstick หรือแม้แต่ Contact Lens เนาะทุกคนก็ไปหาดาวน์โหลดได้นะคะ ต่อมาเราจะมาดูที่ เสื้อผ้าจริงๆเสื้อผ้าเราโหลดมาหลายท่านมากทุกคนจนตอนนี้ไม่กล้าบอกเลยว่าเนี่ยเสื้อผ้าที่อยู่ฝั่งเนี้ยที่เรากำลังจะกดเนี่ยเป็นของใครบ้าง แต่ว่าเราก็จะขึ้นชื่อของ creator นะคะ เกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เราโหลดมาจริงๆมันก็ไม่ทุกคนนะทุกคนแต่ว่าเป็นคนที่เรารู้สึกว่า เราแบบว่าชอบชื่นชอบผลงานของเขา แล้วก็เรามั่นใจว่าใครที่แบบว่าเพิ่งมาหรืออาจจะยังไม่รู้จักเนี่ยก็น่าจะชื่นชอบผลงานของเขาเหมือนที่ตัวอ้ำเองชอบนะคะเนี่ยค่ะ ของ creator ท่านนี้ก็พยายามไม่อยากอ่านออกชื่อของ creator เพราะกลัวไปทำชื่อเขาพัง คือเพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าชื่อของ creator ท่านนั้นอ่านอย่างนี้ถูกหรือเปล่านะคะ ก็นั่นแหละทุกคน ของคุณแมทเลนนะคะเนี่ย ถ้าใครชื่นชอบสายแบบว่า ชุดแต่งงานอะไรแบบนี้เขาก็มีให้เลือกเยอะมากของคุณกาเฟลนะคะ อ่านถูกไหม อันนี้ก็อยู่ใน The Sim Resource นะคะ เขามีให้เลือกแบบว่าโหลดเยอะมากทุกคนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็นั่นแหละทุกคนไม่อยากพูดมากอะเพราะว่ายังไงมันก็สวยทุกอย่างอยู่แล้วอะ creator แต่ละท่านอะต่อให้ไม่ใช่คนที่เราเอ่ยชื่อมาเขาก็แบบมีชุดแบบสวยๆให้เราแบบว่าดาวน์โหลดแบบเยอะมากๆนะคะ ซันเบอรี่นะคะเนี่ยค่ะดูสิคะ ของคุณซันเบอรี่ก็คือสวยแบบสายเกาหลีเกาใจอะไรอย่างเงี้ยดูสิคะ เนี่ยมันสวยมากๆทุกคน ตามไปดาวน์โหลดจริงๆเนี่ยเราแบบทิ้งลิงก์ให้แล้วหรือแม้แต่ขึ้นรูปหน้าเพจของแต่ละท่านให้แล้วก็นั่นแหละทุกคนเนาะ ไปตามดาวน์โหลดได้นะคะดาวน์โหลดแบบมันๆดาวน์โหลดแบบคลิกคลิกคลิกอะไรอย่างเงี้ย สำหรับใครที่ชอบแนวแบบว่ากาล่าทุกคนชอบเล่นแบบว่าภาค Get Famous หรือชอบออกงานอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบชุดราตรียาวเนี่ยค่ะขอแนะนำของคุณครู Content Star นะคะคนนี้ก็ดีงามคือแบบชุดแบบว่า ยังกะอยู่งานกาล่ายังกะออกงานแบบว่ายังกะเป็นฮอลลีวูดท่านหนึ่งนะคะเป็นซูเปอร์สตาร์ท่านหนึ่งนะคะคือชุดของเขาแบบเดรสของเขามันสวยมากอะทุกคนเนี่ยค่ะใครชอบแนวแบบเดรส อันนี้ทองไหนไหมคะ อันนี้ชุดทองไหนไหมทุกคน ใครแบบใส่นางงามอะไรอย่างเงี้ยก็น่าชื่นชอบเดรสสไตล์นี้เนาะ มันเยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ยทุกคนก็นั่นแหละค่ะ ไปตามหาดาวน์โหลดได้นะคะ ของคุณมิโกะอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักนะคะ ดูสิคะ นี่ดูสิ มันน่ารักจริงๆทุกคนไปนั่นแหละ ไปตามดาวน์โหลดกันนะคะ นี่สำหรับสายแบบว่า accessory นะคะ แบบว่าเครื่องประดับหรือแม้แต่ nails นะคะ หรือสีเล็บอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะขึ้นชื่อให้ตรงนี้เนาะทุกคนก็ไปตามดาวน์โหลดกันได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ไม่ค่อยได้ดาวน์โหลด accessory เท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่มีเวลาทุกคน คือชอบของ creator ท่านนี้แหละ แต่ว่ายังไม่มีเวลาโหลดแบบโหลดเยอะจริงจัง เพราะว่าแค่แบบเสื้อผ้าหน้าผมก็คือใช้เวลาไปแบบไม่รู้กี่อาทิตย์แล้วทุกคน ส่วนเล็บนะคะ ก็มีของคุณก๊อปโพสนะคะ หรือของคุณ ลิสามินิแคทซิม คนนี้ก็แบบว่ามีเล็บสวย หรือแม้แต่ครีเอเตอร์ท่านอื่นก็แบบทำออกมาได้สวย ใครชอบให้ซิมเราแบบว่าเล็บแบบว่าสวยดูแพงดูอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ อันนี้ก็แนะนำเลยนะคะโอเคค่ะ ส่วนใส่แบบว่ารองเท้านะคะ เราก็จะมีหลักๆอยู่แค่2ท่านนี้ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ เราก็จะขึ้นชื่อให้เลยนะคะ ของคุณมีแบบนี้ค่ะ คือเราเข้าไปลิงก์เขาแล้วคือมีทุกอย่างทุกคน เป็นแบบว่าส้นสูง เป็นแบบบูท หรือแม้แต่รองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ย ก็มีให้เลือกแบบว่าเยอะมากเลยทุกคนนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ไปตามดาวน์โหลดนะคะ เนี่ยค่ะ น่ารักมาก รองเท้าแตะก็ยังมีเลยทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนเนี่ยแหละก็ประมาณนี้เนาะ เราก็อาจจะไม่ได้โชว์ให้ทุกคนดูทั้งหมด แต่ว่าเราก็จะขึ้นหน้าเพจแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะ ทุกคนไปตามดาวน์โหลดกันได้ เพราะว่าเราแบบไม่สามารถโชว์ให้ดูทุกอย่างได้จริงๆ เพราะอย่างที่บอกเราก็จะไม่ได้ว่าของชิ้นไหนเป็นของครีเอเตอร์ท่านไหน เราไม่อยากแบบว่าปะปนแล้วทำให้ทุกคนแบบงงสับสนนะคะ ก็คือเรารู้สึกว่าเราทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งชื่อครีเอเตอร์ให้ทุกคนดีกว่า แล้วให้ทุกคนแบบไปดาวน์โหลดกันเอาเอง เพราะว่าเราแบบกลัวเรา mix อะ เรากลัวแบบเราโชว์ เรากลัวเราโชว์ CC ตัวนี้ แต่ว่าเป็นของครีเอเตอร์อีกท่านหนึ่ง แต่เราไปพูดของชื่ออีกท่านหนึ่งเนี้ย ก็รู้สึกแบบคงแบบเสียวสันหลังวาบ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์พูดคุยกันได้ ถ้าใครนะคะมีครีเอเตอร์ท่านไหนที่รู้สึกว่าอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆด้วยกัน เพื่อนๆสาย The Sims ด้วยกันเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้นะ คืออ้ำเนี่ยก็อาจจะตามไปดาวน์โหลดต่อได้นะคะ เพราะว่ามันมีครีเอเตอร์แบบเยอะแยะมากมายที่เราอาจจะยังแบบว่ายังไม่ได้แบบ search เห็นผลงานของเขาอะไรแบบนี้ หรือถ้าใครมีแนะนำก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย